สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ามาร์ค รุตเตอร์เลขาธิการนาโตออกมาชี้นะครับว่าความร่วมมือของทูเคียกับกลุ่ม BRICS ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของประเทศเศรษฐกิจใหม่ไม่ได้ขัดแย้งกับการเป็นสมาชิกของนาโตแต่อย่างใดในการแถลงข่าวที่เอสโตเนียต่อคำถามที่ว่าความต้องการของทูเคียที่จะเป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS ซึ่งเป็นองค์กรที่ครอบงำโดยรัสเซียเป็นเรื่องที่น่ากังวลของนาโตหรือไม่ มาร์ค รุตเตอร์ได้เน้นย้ำว่าทูเคียยังคงเป็นสมาชิกที่สำคัญของนาโตเนื่องจากว่ามีกองทัพที่มียุทโธปกรณ์ครอบคลุมและครบครันที่สุดแห่งหนึ่งของนาโตและเสริมด้วยว่าทูเคียมีบทบาทสำคัญด้านภูมิรัฐศาสตร์ของกลุ่มด้วย มาร์ค รุตเตอร์ยอมรับนะครับว่าชาติสมาชิกที่เป็นประชาธิปไตยทั้ง32ประเทศมีการถกเถียงกันในเรื่องนี้อยู่เสมออย่างไรก็ตามเขายืนยันว่าทูเคียมีอำนาจอธิปไตยของตนเองในการร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS และการทำงานร่วมมือกับพันธมิตรนาโตพร้อมระบุด้วยว่านาโตได้รับความชื่นชมอย่างมากในทูเคียและทูเคียเองได้รับความนิยมอย่างมากในนาโตเช่นกันและเขาเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นอย่างนั้นต่อไปในขณะที่ประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของทูเคียกำลังเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกลุ่ม BRICS ครั้งที่ 16 ที่เมืองคาซานประเทศรัสเซียโดยเขาได้พบปะหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเพื่อหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีวิกฤตยูเครนและสถานการณ์ในตะวันออกกลางเมื่อเดือนกันยายนทางด้านทูเคียประกาศด้วยว่าได้ยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการเพื่อขอเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ทำให้ทูเคียกลายเป็นประเทศแรกของชาติสมาชิกนาโตที่จะไปเข้าร่วมกลุ่มดังกล่าวซึ่งการแสดงเจตจำนงของทูเคียได้จุดประกายความกังวลในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมโดยเฉพาะทางด้านปีเตอร์สตาโนโฆษกสหภาพยุโรปย้ำนะครับว่าทูเคียเป็นประเทศผู้สมัครสหภาพยุโรปมาตั้งแต่ปี 1999 จะต้องเคารพค่านิยมและนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปแม้จะมีสิทธิ์เลือกองค์กรที่ต้องการเข้าร่วมก็ตามก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ของทูเคียกล่าวกับ Middle East Eye ซึ่งเป็นสื่อตะวันออกกลางว่าทูเคียนั้นไม่ได้คิดมองกลุ่ม BRICS เป็นทางเลือกแทนนาโต้หรือสหภาพยุโรปแต่ขั้นตอนกระบวนการที่หยุดชะงักของสหภาพยุโรปได้สนับสนุนให้ทูเคียนั้นแสวงหาทางเลือกอื่นๆนะครับความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางด้านทูเคียนั้นก็มีความชัดเจนว่าพวกเขาต้องการที่จะเข้าร่วมสมาชิกของกลุ่ม BRICS นะครับเนื่องจากว่าการยื่นสมัครเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปนั้นไม่ได้มีความคืบหน้าแต่อย่างใดและก็แน่นอนนะครับว่าในความร่วมมือตรงนี้เป็นที่จับตามองของสหภาพยุโรปรวมถึงนาโต้นะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นมาร์ค รุตเตอร์เลขาธิการนาโต้นั้นชี้นะครับไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดการเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ของทูเคียนั้นก็เป็นเรื่องของทูเคียแต่ว่าการเป็นสมาชิกนาโต้นั้นยังมีความสำคัญอยู่เสมอสำหรับทูเคียที่มีกองทัพเป็นรองแค่สหรัฐอเมริกาและก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ครบครันกองทัพหนึ่งของโลกนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ